เครื่องเจาะดูดชิ้นเนื้อเต้านมระบบสุญญากาศ นวัตกรรมใหม่สู้มะเร็งเต้านม จริงหรอ พบกับ BDMS Health Me Please รายการที่จะทำให้เราสุขภาพดีไปด้วยกัน ทุกวันนี้วิธีการรักษามะเร็งเต้านมมีอยู่ด้วยกันหลายด้านนะคะ ทั้งการผ่าตัดหรือว่าการให้ยา ส่วนการวินิจฉัยก็มีการพัฒนาวิธีการใหม่ๆเช่นกัน นั่นก็คือเครื่องเจาะดูดชิ้นเนื้อระบบสุญญากาศ นวัตกรรมนี้คืออะไร เราจะรีบพาออกไปไขให้กระจ่างเพื่อให้เราสุขภาพดีไปด้วยกันกับ BDMS Health Me Please รีบไปกันค่ะ
การวินิจฉัยมะเร็งเต้านมเนี่ยคือเราจะใช้เข็มเข้าไปเจาะเข้าไปในก้อนเนื้อแล้วก็ตัดเนื้อมาตรวจนะครับแต่ว่าในปัจจุบันนี้เรามีเครื่องมือที่เรียกว่าเป็นเครื่องมือเจาะดูดสุญญากาศหรือว่า vacuum assisted biopsy นะครับก็คือเราจะเจาะแล้วเรายังสามารถดูดเนื้อเข้าไปนะครับเพราะฉะนั้นเราจะได้เนื้อเยื่อที่มากขึ้นแล้วก็ในกรณีที่ก้อนไม่ใหญ่มากเราอาจจะสามารถเจาะจนดูดจนก้อนออกไปได้หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นในกลุ่มนี้ก็จะเพิ่มโอกาสการวินิจฉัยได้เนื้อเยอะขึ้นแล้วก็วินิจฉัยที่แม่นยำมากขึ้นและในกรณีที่ก้อนที่ไม่ได้เป็นมะเร็ง แล้วเราสามารถดูดออกได้หมดก้อนก็จะหายไปจากคนไข้เลยคนไข้จะได้ไม่ต้องกังวลเรื่องก้อนอีกต่อไปครับเครื่องนี้นะครับในกรณีที่ก้อนใหญ่มากๆหรือหินปูนกว้างมากๆเนี่ยเราอาจจะไม่สามารถดูดได้หมดได้นะครับแล้วก็เครื่องนี้เนื่องจากเราดูดชิ้นเนื้อค่อนข้างเยอะอาจจะมีเรื่องของเลือดออกหรืออาจจะมีเรื่องของเขียวช้ำได้มากกว่าปกติแต่พวกนี้เป็นชั่วคราวเดี๋ยวมันก็หายเองได้นะครับผม
และนี่ก็คือนวัตกรรมในการตรวจวินิจฉัยก้อนในเต้านม ด้วยเครื่องมือเจาะดูดชิ้นเนื้อระบบสุญญากาศ ที่สามารถตรวจวินิจฉัยแล้วก็รักษาสิ่งผิดปกติในเต้านมได้ในครั้งเดียว ครั้งหน้าถ้าคุณมีเรื่องสงสัย เราจะรีบพาออกไปไขให้กระจ่างเพื่อให้เราสุขภาพดีไปด้วยกันกับ BDMS Health Me Please พบกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ